วันนี้ case study ดิ เป็นทีม
โอ้
กงของลูก เป็นคนจีนที่อพยพจากเมืองจีน มาแบบเสื่อผืนหมอนใบ กงเคยทำธุรกิจโรงแรมเรือประมง แต่ขาดทุนหมด ตอนทำโรงแรมกงเปิดบ่อนเล่นไพ่ ย่าก็เป็นคนเก็บค่าตง ทั้งคู่เลยเนาะ ร้านอาหารที่กงทำก็มีการฆ่าปูฆ่าปลาเป็นๆลูกก็เห็นลูกจ้างเอาตะภาพน้ำใส่ตุ่มแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่ลงไป
โอ้ อ๋อ
ลวกลงไปเลย
โอ้
มีการขายสุราทั้งสุราไทยและสุราจีน และกงเองก็ดื่มสุราด้วยคือทั้งดื่มทั้งขาย
ครับ
ลูกหลานไม่ค่อยสนใจดูแลกงมากนัก สุดท้ายกงก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งหลอดอาหาร ต้องผ่าตัดหลอดอาหาร ถูกหมอเอาเครื่องมือสอดลงในปาก กงร้องเสียงดังมาก และถูกฉายรังสีด้วย ในสุดก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา คุณย่าชอบทำบุญใส่บาตร มักชวนลูกใส่บาตรและไปวัดเป็นประจำ เมื่อลูกโตขึ้น ย่าให้ลูกนำปิ่นโตไปส่งพระที่วัดใกล้บ้าน ทำอย่างนี้จนพระท่านมรณภาพ ย่าชอบกินปลาดุก โดยใช้ลูกจ้างทุบหัวเพื่อทำอาหาร บั้นปลาย ชีวิตท่านมีโรคประจำตัวเยอะมาก เช่นเบาหวานความดันหัวใจ ต้องผ่าตัดหลายครั้ง สุดท้ายย่าก็ล้มหัวฟาดพื้น สมองบวม
โอ้
ต้องผ่าตัดสมองไม่นานก็เสียชีวิต ส่วนคุณพ่อตั้งแต่จำความได้ เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันเป็นประจำ พ่อชอบเล่นไพ่ แม่ทำงานทุกอย่างในบ้าน มีลูกด้วยกันเจ็ดคน นี่ขนาดทะเลาะกันนะ
ครับ
ลูกเป็นคนที่สาม
ครับ
เนื่องจากพ่อชอบเล่นไพ่ จึงไม่ได้รับความไว้วางใจจากกง สมบัติที่ยกให้จะใส่ชื่อแม่เห็นไหม
อ๋อ
การพนัน
ครับ
เพราะกลัวพ่อจะไปขายเพื่อเล่นไพ่ ตอนหลังพ่อติดการพนันจนเป็นหนี้แบบดินพอกหางหมู มีคนมาขู่ พ่อก็กลัวมาก จึงขอร้องแม่ให้ช่วยใช้หนี้ให้
ครับ
แม่ใช้ให้แต่มีข้อแม้ว่าพ่อต้องบวช
ครับ
พ่อก็ยอมบวช จะรับกฐินแล้วจึงลาสิกขา มีคนที่บวชรุ่นเดียวกันกับพ่อเล่าให้ฟังว่า พ่อสาบานต่อหน้าพระประธานว่าจะเลิกเล่นไพ่ ถ้าไม่เลิกเล่นแล้วก็ขอให้เป็นนู่นเป็นนี่
ครับ
ตอนลาสิกขาใหม่ๆพ่อเล่าธรรมะให้ฟังในวงข้าวทุกวันเลย
อ๋อ
แต่ได้แค่สามเดือน
ครับ
แล้วพ่อก็เริ่มคบกับพวกเล่นไพ่อีก
อ๋อ
พ่อสูบบุหรี่จัดมากทั้งๆที่ตอนบวชพ่อก็เลิกบุหรี่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นใครเลิกบุหรี่แล้ว เลิกเลยนะ
ครับ
ดีหน่อยที่พ่อไม่กลับไปดื่มเหล้าอีก วันสุดท้ายพ่อเอาผลไม้ที่เก็บจากสวนจุดสุดท้ายมาให้แล้วก็บอกว่า หมดแล้วนะ ไม่มีให้อีกแล้ว แล้วพ่อก็โทรนัดกับขาไพ่
ครับ
เพราะว่าเอาสวนไป อะไรต่างๆนั่นแหละ
อ๋อ
หลังจากนั้นพอทานข้าวเสร็จก็อาบน้ำ นอนดูทีวี รอเวลานัดที่จะไปเล่นไพ่ แล้วก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
อ๋อ
ตอนน้องไปพบพ่อท่านนอนชักดิ้นอุจจาระราด อาการเหมือนคนใกล้ตาย
ครับ
ลูกไปดูที่โรงพยาบาลพ่อตัวเขียวคล้ำๆแม่บอกว่าพ่อไฟธาตุแตก แต่หมอบอกว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ครับ
ครูไม่ใหญ่ว่าไม่หายใจ
ครับ ครับ
พ่อสามีของลูกเป็นคนชอบทำบุญ
ครับ
นี่พ่อสามีนะ
ครับ
ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าแต่เจ้าชู้
อ๋อ
ชอบมีเล็กมีน้อย
อ๋อ
คงหมายถึงบ้านเล็กบ้านน้อยมึง
ครับ
ตอนบั้นปลายเมื่อลูกมี ลูกสามคนคือผู้ส่ง case study ท่านจึงเลิกเจ้าชู้ ท่านบอกว่าอายหลานมัน
อ๋อ
ตอนหลังท่านป่วยเป็นโรคหัวใจ ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล วันหนึ่งแพ้ ยาอาการหนักต้องเข้า ไอ ซี ยู หมอบอกว่าเหลือโอกาสเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านเข้าออกโรงพยาบาลอยู่หกเดือน สุดท้ายหมอเจาะคอให้อาหารทางคอ
ครับ
ไม่นานท่านก็จากไป ย่า ของพ่อและพ่อสามีตายแล้วไปไหน ทำกรรมอะไรจึงเป็นอย่างนี้
ครับ
บุญที่ทำส่งไปให้ได้รับหรือไม่คะ
ครับ
ก็คงจะเล่าย่อๆ อันนี้ฝันในฝันนะ
ครับ
คล้ายๆหลับแล้วก็ฝันไปเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ฟังมันเพลินก็แล้วกัน
ครับ
กงตายแล้ว วนเวียนอยู่เจ็ดวัน เจ้าหน้าที่ก็พาตัวไปยมโลก เพื่อพิจารณาบุญบาป และก็พิพากษาให้อยู่ ยมโลก โดยเริ่มต้นจากการฆ่าสัตว์ก่อน
ครับ
แล้วค่อยโดนข้ออื่นๆจริงๆแล้วกงต้องไปมหานรก
โอ้ ครับ
แต่บุญที่ตัวเองทำบ้างก็มีกับบุญบวชลูกชาย
อ๋อ
มาช่วยพยุงเอาไว้
ครับ
จึงมาแค่ยมโลก
ครับ
เนื่องจากท่านผิด ทุกข้อเลย ก็เริ่มต้นจากฆ่าสัตว์ก่อน โดยถูกเจ้าหน้าที่สับแทงฟันทุบ
โอ้
ให้ตาย
โอ้
เดี๋ยวก็สับพอฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวก็แทง
ครับ
พอฟื้นมาเดี๋ยวก็ฟันพอฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวก็ทุบ ให้ตาย
ครับ
กงซึ่งมีสภาพผอมดำโซอยู่แล้วเนี่ยก็ทุกข์ทรมานมากเพราะ ตายแล้วเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมา บางทีก็ถูกจับใส่แห แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เอาหอกแทง
อ๋อ
ให้ตาย
ครับ
ก็สลับหมุนเวียนกันไปอย่างเนี้ย นี่เฉพาะกรรมปาณาติบาตยังไม่ได้อันอื่นนะ
ครับ
เริ่มอย่างนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรต่างๆไปเรื่อย
ครับ
ๆได้รับบุญบ้างแต่ต้องอุทิศให้บ่อยๆจึงจะได้รับการลดหย่อน แต่ลูกหลานไม่ค่อยจะทำบุญอุทิศไปให้ท่านเลยนะไม่รู้เป็นยังไง
อ๋อ
ไม่ค่อยจะให้กงเท่าไหร่ ให้บ้างนะ
ครับ
มักจะลืมลืม
อ๋อ
กรรมของกง
ครับ
ย่าตายแล้วไปเกิดเป็นกุมพันหญิง
อ๋อ
อ่า
อา
กุมพันหญิงเห็นไหม
อะไรอะไร อะไร
อ้าว ก็ในเมืองมนุษย์ยังมีนักโทษหญิง
อ๋อ
ก็มีผู้คุมหญิง
อ๋อ
นี่ก็เหมือนแม่นอันเดียวกันเด้อ
ครับ ครับ
กุมพันหญิง
ครับ
ในยมโลก หนึ่งปีสวรรค์จะเป็นเจ้าหน้าที่หกเดือนพักหกเดือนสวรรค์ เพราะกรรมปาณาติบาต ได้ทำตามสามีสามีทำแล้วก็ทำตามไปเนี่ย
ครับ
แต่ตัวเองยังทำบุญมากกว่าสามี
ครับ
จึงเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
ไม่ได้ไปโดนเอง
ครับ
แต่ถึงเป็นเจ้าหน้าที่ ตัวก็ มีความทุกข์ทรมานเหมือนกันนะ ตอนนี้อยู่ในยมโลกของขุมสัญชีวะขุมที่หนึ่งอ่านนึกออกไหม
ครับ
ขุมที่หนึ่งสัญชีวะ
ครับ
แล้วมาอุสธานรกแล้วก็ยมโลก
ครับ
แต่ละขุมก็ไล่เรื่อยมาเลย
ครับ
สังคาตะกะ ขุมใหญ่บริวารยมโลก
ครับ
ขุมที่สามขุมใหญ่บริวารยมโลกงี้นึกออกไหม
อ๋อ
อันนี้ท่านอยู่ที่ขุมสัญชีวะ
อ๋อ
ยมโลก ตรงนี้ ต้องไปทุบไปแทงไปสับไปฟันสัตว์นรก จึกจักจึกจักไปเงี้ย
ครับ
เป็นผู้คุมหญิงเจ้าหน้าที่หญิง
ครับ
นี่รายแรกมั้ง
รายแรกครับ
รายแรกเลย
รายแรก
เพราะกรรมปาณาติบาต จึงมีโรคภัยไข้เจ็บ และตายด้วยอาการอย่างที่ว่านั่นแหละ
ครับ
ตายยังไงอ่ะ คุณย่า
สมองหกล้มฟาดตูม
สมองนั่นแหละ ทุบหัวปลาดุก
ครับทุบหัวปลา
พ่อ ติดตายด้วยอาการชักขี้ไหล
ครับ
โดยไม่มีสาเหตุเลยอยู่ๆชัก
ครับ
เพราะผิดคำสาบานที่สาบานไว้กับพระประธาน
อ่า
ว่าจะเลิกการพนันอบายมุข
โอ้
แต่พระประธานไม่ได้มาให้โทษนะ
ครับ
ท่านเฉยๆแต่ว่าไอ้คำสาบานในตัวทำเอาไว้นั่นแหละ
ครับ
มันติดที่ตัว
โอ้
ให้ให้ฟ้าผ่ามึงให้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไร
ครับ
นี่ขอให้ไปมีอันเป็นไป พเลิกเนี่ย บอกว่าจะเลิกการพนันอบายมุขในตอนช่วงบวชแต่ภายหลังลาสิกขาแล้วไม่เลิก
ครับ
เนี่ยใครเลิกแล้วกลับมาใหม่ระวังนะ บวกกับกรรมปาณาติบาตทั้งอดีตและปัจจุบัน
ครับ
ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกอีกท่านหนึ่ง
อ๋อ
กงยมโลกย่ายมโลกพ่อยมโลก แต่เป็นยมโลกของขุมที่หก
โอ้
เพราะท่านชอบการพนัน
โอ้คุ้มกัน
ขุมหก
ครับ
ไปโดนเจ้าหน้าที่เขาจับแผ่นเหล็กที่ ลักษณะคล้ายๆไพ่หลายๆแบบ
ครับ
โยนลงไปทับเลย
โอ้
ตายตายฟื้นตายฟื้น จริงๆแล้วก็ต้องไปมหานรก แต่บุญที่ตัวเคยบวชและตั้งใจบวชนะตอนช่วงนั้น
อ๋อ
มาช่วยเอาไว้ทำให้เบาบางลง
ครับ
เลยไปแค่ยมโลก
ครับ
นี่ผิด คำสาบานเอาไว้
ครับ
ไหนไหนใครสาบาน ยกมือสิ ไม่มีน่ารักมาก พ่อสามี ตายแล้วไป ยมโลก
ครับ
ของขุมสาม
อ๋อ
โอ้ นี่เป็นทีมเลยนะ
ครับ
กงยมโลกย่ายมโลกพ่อยมโลกพ่อสามียมโลก
ครับ
แต่พ่อสามีตายแล้วไปยมโลกของขุมสาม ขุมสามเห็นไหม
อ๋อ ครับ
สัญชีวะกาลสูตรสังคตะ
ครับครับ
นี่กรรมกาเม
ครับ
ไม่มหานรกมีอุสธนรกยมโลกนึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อครับ
เพราะบุญที่ตัวทำช่วยเอาไว้ไม่อย่างนั้นก็ต้องไปมหานรกเหมือนกัน
อ๋อ
มันเลิกทีหลังเพราะว่าอายหลาน
ครับ
ท่านผู้นี้แปลก
อ๋อ
คือบุญที่ท่านทำก็มี
ครับ
ที่ลูกอุทิศไปให้ก็มีเนี่ย ไปพิจารณาบุญบาปที่ พญายมราชท่าน ให้ดู หลังจากเขาพาไปที่ยมโลกตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ปรากฏว่า มีทางเลือกอยู่สองทางหนึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก
ครับ
ไปเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวันเลยเลยเนี่ย
ครับ
หรือมาเกิดเป็นมนุษย์ มาแก้ตัวใหม่ ให้เลือกเอา
อ๋อ
เพราะว่าเจ้าก็มีทั้งบุญทั้งบาปอย่างนี้
ครับ
ปรากฏว่าถ้าเลือก
อยู่ในยมโลก เป็นเจ้าหน้าที่
อะใครว่าเป็นมนุษย์ยกมือขึ้น ใครว่าเลือกเป็นเจ้าหน้าที่ ถ้าเลือก มาเกิดเป็นมนุษย์
อืม
แต่ก็จะต้องมาเป็นมนุษย์ผู้หญิงเพราะกรรมเจ้าชู้
ครับ
แล้วก็มาเกิดแล้ว
อ๋อ
อ่าตอนนี้มาเกิดแล้วเป็นผู้หญิง
อ๋อ
ก็มาเกิดท่านก็ให้โอวาท
ครับ
เมื่อเจ้าตัดสินใจจะเลิกมาเกิดเป็นมนุษย์ กรรมเจ้าชู้ของเจ้าจะทำให้เจ้าเนี่ยไปเป็นผู้หญิง
ครับ
เจ้าทำเขาว่ายังไงเจ้าก็จะเจออย่างนั้น
อ๋อ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามเมื่อเจ้าเป็นผู้หญิงแล้วเจ้าต้อง สั่งสมความดีไว้ ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส ให้ถูกตามหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าจะได้ไม่ต้องลงมาที่นี่อีก
ครับ
ซึ่งเจ้าก็เห็นแล้วมันมีความทุกข์ทรมานกันตั้งเยอะแยะ ไม่มีความสุข เจ้าจะได้ขึ้นไปบนสวรรค์ โดยบุญกุศลที่เจ้าทำเจ้าอย่าลืมนะ ที่เตือนเนี่ยอย่าลืม
ครับ
เมื่อไปเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย ก็อดทนเอาแล้วกัน
ครับ
ก็สอนเรื่องความอดทนเจ้าจะต้องตั้งใจให้ดี
ครับ
สร้างคุณงามความดีให้โอวาท
ครับ
เสร็จอย่างนี้ไง
ครับ
แล้วก็ มาเกิดแล้ว
มาเกิดแล้ว
กงในอดีตเนี่ย ที่ ทำธุรกิจขาดทุนในปัจจุบันเนี่ย เพราะในอดีตเนี่ยรับปากแล้วก็ผิดคำพูดเขาเนี่ย และกรรมที่ไปโกงเขาเอาไว้เนี่ยไม่ใช่ปัจจุบันยังถูกเขาโกงมั่ง
อ๋อ
ทำแล้วก็ขาดทุน
ครับ
ลูกน้องก็จะงุบงุบงิบงิบกันไว้ แม้แต่ตัวลูกเองก็ทำธุรกิจขาดทุนเพราะขาดทานบารมี
ครับ
แต่อดีตชาติก็รับปากว่าจะทำบุญหรือจะช่วยเหลือใครแล้วมาเปลี่ยนใจในภายหลัง
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้แหละ ชาตินี้ก็แก้ไขนะลูกนะ แล้วที่ลูกได้รับการศึกษาด้อยกว่าคนอื่นเพราะว่าสั่งสมปัญญาบารมีมาน้อย ชาตินี้ก็ต้องสั่งสมปัญญาบารมีให้มากอย่าไปขี้เกียจเรียนหนังสือ ทั้งทางตรงและทางอ้อมแล้วสนับสนุนให้ทุนการศึกษาซะ แล้วก็สั่งสมบุญให้เยอะๆ